อาบน้ำอาบน้ำ วันนี้อาบน้ำแต่เช้าเลยพวกมัน เติมน้ำอาบด้วยไอ้โกโก้ไอ้จัมโบ้ไอ้โทน
อาบไปจะร้อง
อาบน้ำอาบน้ำ ร้อน
ร้อน
วันนี้ร้อนวันนี้ร้อน อาบน้ำแต่เช้าเลย บิงบิงก็อาบแต่เช้าเลยบิงบิงเนี่ยบิงบิงอยู่ในกรงเนี่ย อาบแต่เช้าเลย อาบก่อนใครเลย ไม่กล้าออกมา <laughs> กลัวหลง กลัวออกมาแล้วหลงไปบ้านอื่น ไม่ออก เล่นกันใหญ่เลยสนุกสนาน นี่อาบน้ำอาบน้ำสามตัวเลยน้ำขันเดียว